สวัสดีค่ะ มาพ้อกับช่องบ่าวทูลสาวจอยเด้อค่ะ มาเบิ่งพ่อแหลม เบิ่งพ่อแหลม จุบักหุ่งจ้ะบัดนี้
ระวังถ่ายคลิปกับปันป่วนเนี่ยอันใดเฮ็ดอันใดหลายกว่านี้ ยังป่วนก็จะ
แซ่บบ่พ่อ แซ่บบ่
ไข่เลย
เค็มหรือเผ็ดหรือจาง
มาซอยจุ
ว่าเขาเครียดเลย ตัวดำ คนเอียงเขายอมว่าขาวเครียดเลยเขามันบ่เป็นความจริงไง หลาย เขาไม่จริงใจแล้ว เขามีคนใหม่ แล้วรู้นะว่าอยู่พัทยา
กินข้าวกินบ่ได้
อ้าว ลงไป
โลไปใส่ละ
ตัว
ไม่แม่
มักกับมักจำย้ายอยู่ยังกับเมีย เขายังไงมันหนาบูดตลอดเวลา ละ นี่ก็ไหน กินบ่ได้ จืดจืด ก็ชิเล่นเดี๋ยว เอาเส้นแซ่บแซ่บ ถ้าคุณก็มาตำครับ
คำใหญ่ๆดูพ่อ คำใหญ่ๆดู
โอ้ตรวจ
มาก
ตรวจ
ฮะ เก็บทอง
ตรวจแล้ว แมงใส่น้ำใส่น้ำ
น้ำมะขาม
เข้าแน่
พ่อตามยามใดแห้ง
มาครับพี่น้องไม่กินบักแตงครับ
น้ำมะขามเลย
มาเด้อจ้ามากินตำบักหุ่งกับพ่อแหลม
สู้แต่เดี๋ยวกินบักแตง
ฝั่งนั้นก็กินอาหารสิงโตค่ะนั่นซอยจุ อันนี้ก็ ลาบ ลาบงัวเขียวฝั่งนี้
โอ้สุดยอดเลย กินได้แต่ส่ง
เปิดบักเล่น
ไอ้ผมเป็นคนเลย
มาเป็น
บ่แม่นคนเลยเออแม่น บ่บ่แม่นคนเลย บ่แม่นคนเลย
บ่เป็นคนเลย ไม่ใช่คนเลยอ่ะ
บ่เป็นคนนะ
เขาสิว่าลูกอย่างโอ้ย
เอาท่านเล่าอยู่เอิญเอิญตับเอิญไตเขาหัวนำก่อน
ไปใส่ปะ
ไปพ่ออยากไปเมารถมา ขับแม่ก่อนมาหัว
ไอ้
รถเป็นโล่งอ่ะ
กินหน้าไงวะ
มากินของที่ไหน
ขี้ข้านตำแม่
พอหัวแล้ว
แม่งเห็นได้
โทรศัพท์นี้ทิ้งข้างระเบิด
ไปไหนไหนนี่บ่
ตั้ง
ไปว่า
ปกติมันดับกระดับมันเปิด
ไปอีก
ครับล็อกฮ้อนไปล็อกคือฮ้อนไป
ไปไปไปเอายัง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 เอาไปตลาดเอาพ่อกันชัยเจอกันอีกแล้วสวัสดีครับ
อันนี้ก็ตำบักหุ่งจ้ะนี่
คือเฮีย
ผมตำเนี่ย
นี่เฮียปากแค่ข้างว่าเป็นจังไงเริ่มสิเบื่อบักเงาะแล้วล่ะอ่ะคลิปได้ก็พอแต่หนามึงมึงเฮ็ดทรงมึงมึงเฮ็ดทรงผมใหม่แน่
เป็นยังวะ
เสียไม่หนึ่งเจ้ากินดีพอนะ โอ้ลุงมันไปซื้อตลาดซื้อตลาดโคสเก็ตบ่พวกบีในของที่ขายเข้าบ้าน
บ่ได้ตำบักหุ่งอ่ะ
หนูมากินมากรอบ
ฮะโอ้เดี๋ยวเอาปั่นเขาก็จะปั่น
อืมเบิ่งพ่อแหลมกินตำบักหุ่งแต่แซ่บคักจ้ะ
แน่เลยดิแน่แล้วมันจืดเขาจะเขาจะยังเขายังนะเขาน้ำปลาให้เรา
เอ๊ะติดใจแล้วนี่นางร่องแล้ววันนี้เนาะ
มาให้ ยิ้มเขายิ้มไปพร้อมเดียวก็ได้หลายเนี่ยสมมติว่าบีสักน้ำปลาได้กินก่อนเราต้องกินไปพร้อมก็น้ำดีน้ำว่าดีกับน้ำปลาน้ำปลาผสมน้ำปลาที่เนาะน้ำปลาน้ำปลาบ้านเขาเห็นไหมน้ำปลาปรุงรสบ้านเขามันเป็นน้ำปลาแท้ไหมเออน้ำปลาปรุงรสบ้านเขาปลาปรุงรสอันพวกที่ปรุงรสพวกนี้เป็นน้ำปลาแท้เนาะพวกนี้สวยเนาะยังก็ได้เพราะแต่มันเป็นน้ำปลาปรุงรส
ต้มต้มน้ำไม้
ระวัง
พ่อวังมาแล้ว
จะบอกก็บายบายบายป่าแล้ว
บายป่า
บายป่าตอนนี้อายุไปครับ โลกโม่ก็คือเก่าตะกี้ย่อยย่อยที่ดีทุกมันย่อยยากมันเอาโลกโลกโลกโม่เก่า
กินได้ โคราช
ครับ กินมากแล้วมันมันคือเพราะมันเป็นเพราะมือบ่ได้มันยังยังยังย่อยได้แบบ ว่า ก็แซ่บปวดทั้งแซ่บแต่ว่ามันย่อยยาก
เดทา
กินอิ่มคือกันหมูเหลี่ยมอิ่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 มง้อหน่อยนะมัน
เออน่ะใส่เราไม่ใส่เรานั่งหาเรามาใส่ แม่ต้องเสือมาให้แม่ไม่
โอ้ยยับเตื้ออยู่นี่มัน
เนี่ยกินข้าวเที่ยง
โล่งโล่งโม่ย่อยง่าย ตะกี้ช่วงผมเฮ็ดเฮ็ดงานอยู่วัดผมกิน ทุกข้าว ที่มันผมที่ที่ผมกินหลายผม
ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในด้วยค่ะ ช่องบ่าวทูลสาวจอยค่ะ
แทบทุกมือเลย
แทบทุกมือแทบทุกภาพคันบ่ได้กินซีนมือไหน